สวัสดีครับ ผมป๊อปทนกั้นทองนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้แผ่นเรียงความคิดนะครับสำหรับเพื่อนใหม่จนถึงนักธุรกิจประมาณ Product Manager นะครับซึ่งจะมีทั้งหมดนะครับ4รูปแบบด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมเริ่มต้นจากเพื่อนใหม่เลยแล้วกันนะครับจะเริ่มอธิบายวิธีการใช้นะครับของแผ่น L0 5F L1 แล้วก็ L2 แต่วันนี้นะครับจะโฟกัสแค่ L0 แล้วก็ L1 แล้วกันนะครับเริ่มต้นใช้ยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับเรามาเริ่มต้นนะครับที่แผ่น L0 กันก่อนเพื่อนๆรู้ใช่ไหมครับว่ารูปภาพพวกนี้ที่อยู่ในแผ่นเรียงความคิดนะเราสามารถนะครับเอามือนะครับไปแตะที่รูปภาพได้เลยซึ่งมันจะเป็นลิงก์นะครับโดยตรงไปถึง YouTube เลยก็จะสามารถนะครับใช้ส่งต่อแล้วก็ใช้ฝึกฟังลิงก์นะครับได้ง่ายมากๆเพราะฉะนั้นนะครับวิธีการเริ่มต้นใช้นะครับเรามาโฟกัสสำหรับเพื่อนๆที่เริ่มต้นมาจาก Begin เลยแล้วกันเพื่อนที่เพิ่งจบมาจาก Begin นะครับแน่นอนว่าเขาได้ฟังข้อมูลธุรกิจมาในระดับหนึ่งแล้วเราต้องมีการส่งลิงก์เพิ่มเติมให้เขาฟังนะครับเพื่ออะไรครับเปิดใจเข้าใจส่งต่อ What is Legacy ก็คือใช้เซต4ลิงก์ด้านบนนะครับใช้เวลาฟังไม่นานนะครับลิงก์นึงไม่กี่นาทีแค่นั้นเองเพื่อเป็นการปลูกฝังความเข้าใจพื้นฐานในการทำธุรกิจเพิ่มพอเขาฟังจบนะครับเราก็เริ่มเติมนะครับวิธีการทำตลาดนะครับ Reborn โดยการที่เราส่งข้อมูลลิงก์ด้านล่างครับเพื่อนๆแถวล่างสุดนะครับเปิดใจเข้าใจส่งต่อ Reborn Information ทั้งหมด4ลิงก์ตัวนี้นะครับก็ฟังไม่นานเช่นกันพอเขามีข้อมูลธุรกิจมีข้อมูล Reborn นะครับเราต้องปลูกฝังให้เขานะครับคิดใหญ่ครับเพื่อนๆเหนี่ยวกับธุรกิจโดยการส่งนะครับข้อมูลนะครับที่มันเป็นแถวกลางของแผ่น L0 ของพี่ทอมของโค้ชนุกแล้วก็เรื่องของการตอบข้อโต้แย้งไขข้อข้องใจ FAQ นะครับซึ่งมันจะมีลิงก์หนึ่งนะอาจจะนานหน่อยนะครับเพื่อนก็คือลิงก์ Leader Vision ของพี่นุกประมาณชั่วโมงครึ่ง แต่ผมแนะนำว่าลิงก์นี้นะครับไม่ควรส่งเป็นลิงก์แรกควรจะเป็นประมาณลิงก์ท้ายๆของซีรีส์ L0 ละนะครับเมื่อเพื่อนใหม่เรานะครับฟังตรงนี้จบทุกลิงก์นะผมบอกเลยครับ จะมีความคิดนะครับจะมีการฝันใหญ่และอยู่ในธุรกิจนะครับยืนหยัดมากกว่าเดิมแน่นอนนะครับพอเขาฟังลิงก์จบนะครับสุดท้ายก็โปรโมทมาที่ Cover Academy ครับเพื่อนๆเพราะทางกลุ่มซีดนะครับจะมีการจัดรอบ Cover Academy นะครับอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วพอเขาฟังจบนะครับเราก็ต้องเริ่มพัฒนาเขาจากเพื่อนใหม่นะครับให้กลายเป็นผู้นำระดับต้นนะครับโดยการเริ่มติดตามการฟังสื่อที่ชื่อว่า ซีรีส์นะครับขายได้ขยายเป็นหรือที่เราเรียกว่านะครับซีรีส์ L1 นั่นเองนะครับซีรีส์ L1 คือซีรีส์นะครับปลูกฝังนะครับการ build yourself ครับเพื่อนๆเรามาดูต่อ ทักษะพื้นฐานที่ควรมีคืออะไรแน่นอนครับ build yourself ก็คือการเริ่มต้นนะครับสร้างความเข้าใจกับตัวเองก่อนโดยการฟังนะครับซีรีส์5ค้นหานะครับจะมีทั้งหมด5ตอนด้วยกันนะครับของโค้ชโตโต้นะครับจะเป็นการทำให้เขานะครับเริ่มตั้งเป้าหมายรายชื่อนัดหมายแล้วก็สามารถนะครับเริ่มทำกระบวนการ3 2 1 และ5ตามได้นะครับ แต่แน่นอนครับเพื่อนๆก่อนที่จะไปทำกระบวนการ5ค้นหาทักษะพื้นฐานที่เขาต้องมีคืออะไรครับ นี่ครับ Why I Join มืออาชีพก็คือต้องมาฟังการแต่ง Why I Join ของโค้ชจาก่อนนะครับพอฟัง Why I Join จบนะครับไปต่อที่ของโค้ชหญิงครับเพื่อนๆของโค้ชหญิงมีอะไรครับการทำ5บทบาทนะครับฝึกการทำ 3P ของโค้ชจาและแน่นอนครับการสปอนเซอร์ครับจะมีทั้งหมด2แผ่นด้วยกันจะมีของโค้ชป๊อปก็คือของผมเองนะจะเป็นเรื่องของการสปอนเซอร์ธุรกิจและของโค้ชจาครับสปอนเซอร์รีบอร์นนะครับ จบหรือยังครับสำหรับซีรีส์ L1 ยังไม่หมดครับเพื่อนๆเรามาดูต่อครับอะไรที่เพื่อนๆเราควรต้องเริ่มฟังนะครับก็คือเทคนิคเลยอันนี้การนัดหมายนะครับซึ่งจะแตกต่างกันนะครับจะมีทั้งหมด3ลิงก์ด้วยกัน จะมีของผมนะครับเทคนิคการนัดหมายอย่างเป็นธรรมชาตินะครับเนียนๆตรงนี้นะครับของโค้ชป๊อปการสร้างรายชื่อนะครับของโค้ชลุงแล้วก็มีการอ่อมของโค้ชอุด้วยทั้ง3ลิงก์นี้อยากจะให้ลองฟังซ้ำๆวนๆไปนะและเมื่อเรามีทีมงานนะครับให้เรานะครับฟังอนุบาล BMA ของโค้ชโกกิเราจะได้รู้เลยว่าวิธีการโฟกัสเพื่อนในรอบ Academy นะครับจากรอบสู่รอบต้องทำอะไรนี่ก็คือกระบวนการนะครับ L1 ขายได้ขยายเป็นเริ่มทำกำไรและการชวนคนซึ่งก็แน่นอนครับเพื่อนๆพอเรามีเทคนิคแล้วนะครับเราก็ต้องนะครับไม่ขาดเรื่องของแนวคิดซึ่งแนวคิดตรงนี้นะครับเพื่อนๆลองดู มีแนวคิดที่น่าสนใจนะครับหลายตัวเลยให้เราฟังซ้ำๆวนๆไปเรื่อยๆนะครับจะมีทั้งของโค้ชทอมมี3คิดของโค้ชโตโต้นะครับการเคลียร์ข้อโต้แย้ง7กฎทองคิดดีพูดดีของโค้ชจาด้วย ฟังวนๆไปครับซ้ำๆเราทำหน้าที่ติดตามเพื่อให้เพื่อนใหม่นะครับปลูกฝัง mindset ตัวเองนะครับอย่างต่อเนื่องเราต้องทำให้ทุกคนนะครับรู้จักการใช้ airtime คืออะไรครับหูต้องไม่ว่างครับมีการฟังสื่อตลอดเวลาให้ทุกคนนะครับรู้จักคำว่า self learning ฟังสื่อจนประสบความสำเร็จนะครับลองใช้ตรงนี้ในการพัฒนาเพื่อนใหม่ของเราเนาะโอเคนะครับยังไงวันนี้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ